สวัสดีค่ะ เปิดห้อง เปิดห้องชลิดามาค่ะนะคะ วันนี้สองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ มาพูดคุย เรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันหรือมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ จะมาอ่านหนังสือให้ฟังยาวๆนะคะ ก่อนนอนจะไปอาบน้ำอาบท่านะคะ ก็แวะมาอ่านหนังสือ พูดคุยให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กด หัวใจสีส้มตรงนี้นะคะ เพื่อติดตาม ห้องของผู้จัดนะคะ ชลิดามาค่ะนะคะ แล้วก็ แล้วก็เคาะหน้าจอ เคาะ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 ให้หัวใจ ประหลอดแตกเลยนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผู้อ่านจะได้มีกำลังใจในการอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ พอเสร็จให้กำลังใจกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืม อ อยู่ดูไลฟ์อย่างน้อย สัก ห้าถึงหก นาทีนะคะ เพื่ออะไรคะ ก็เพื่อที่จะเ, เพื่อนๆก็จะได้คะแนนแต้มไปนะคะ สูงสุดนะคะ ก็จะได้ถึง สี่สิบ แต้ม <laughs> ในการคอมเมนต์นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ในการดูไลฟ์นะคะ แล้วก็พอดูไลฟ์แล้ว เอ่อ ดู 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 ดูเสร็จ แล้วก็มาคอมเมนต์ทักทายกัน แค่แวะมาทักทายกัน คุณก็จะได้อีก สิบ แต้มนะคะ เพื่อสะสมไป เสร็จ ทำตามสเต็ปนี้เสร็จแล้วนะคะ ชื่นชม อยากพูดคุย แล้วก็ติดตามกันแล้วนะคะ อยากจะสนับสนุนช่องของผู้จัดนะคะ ก็ส่งของขวัญได้ ต่อหนึ่งแต้มนะคะ สูงสุดได้ยี่ สูงสุด ยี่สิบห้า แต้มนะคะ หนึ่งแต้มเท่ากับหนึ่งเหรียญนะคะ หรือถ้าใครมีโทรศัพท์ มากหน่อย อยากจะโยนกล่อง อยู่ตรงนี้ ให้ช่องผู้อ่านเพื่อที่จะ support เพื่อนๆที่เข้ามาเก็บเหรียญ เป็นสายออร์แกนิกนะคะ จะได้เอาไป ติดตาม เรื่องต่างๆ โค้ชดีๆ เพื่อ สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะ จะได้มีผู้ติดตาม ถึงพันคน แล้วก็จะได้ออกมาไลฟ์ออกมา ขายของของตัวเองนะคะ อนุญาตใส่แว่นแล้วนะ <laughs> อย่าลืมนะคะตามสเต็ปเลย กดหัวใจสีส้มข้างบน ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ ยี่สิบห้า แต้มที่จะได้รับไป เคาะหน้าจอ เพื่อเป็นการสนับสนุน เคาะ ให้ช่องผู้จัดนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ <laughs> อย่าแซวอย่าแซวเพื่อนของคุณห้าคนกำลังไร้ชน อืม ปักหมุดเป้าหมายของคุณให้ผู้ชมอาปักหมุดปักหมุด นะคะ เอาใหม่ เข้ามาแล้วติดตาม กดหัวใจสีส้ม ติดตามช่อง ผู้อ่านชลิดามาค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเคาะหน้าจอ แล้วก็แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ พูดคุยกัน แล้วก็ อยากส่งอ ของขวัญเป็นการ support ให้กำลังใจผู้อ่าน ก็ได้คะแนนเช่นกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ หีบ ให้เพื่อนๆได้มาเก็บเหรียญกันนะคะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องในการอ่านหนังสือให้ฟังค่ะ วันนี้จะมาอ่านเรื่องไม่ธรรมดาในหนังสือลมนะคะ เขาว่ากันว่า คนที่หัวใจกำลังมีความรัก ขอบคุณค่ะ เดินผ่านกองขยะก็ยังเห็นว่าสวย และความรัก ก็มีอำนาจเหนือความรู้จักผิดชอบทั้งหลายทุกข์เพราะอะไร คนเราเป็นทุกข์เพราะความคิดของเขาเอง ดังนั้นเราจึงไม่ควรเศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งภายนอกทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ความสุขอยู่ตรงไหน เมื่อมีความสุขควรสำรวจความสุขว่าตรงไหนที่ตนเห็นว่ามันสุขที่สุดในชีวิต ครั้นสำรวจดูแล้วจะรู้สึกว่ามันก็แค่นั้นแหละ แค่ที่เราเคยพบแล้วนั่นเอง ทำไมจึงไม่มากกว่านั้น เพราะมากกว่านั้นไม่มี โลกนี้ก็มีอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็ซ้ำๆซากๆอยู่แค่นั้น เกิด แก่ เจ็บ ตายอยู่ร่ำไป ฉะนั้นจึงน่าจะมีความสุขชนิดพิเศษกว่า ประเสริฐกว่า ปลอดภัยกว่านั้น เพราะอริยะเจ้าทั้งหลายท่านจึงสละสุขส่วนน้อยนี้เสีย เพื่อแสวงหาสุขอันเกิดจากความสงบกาย สงบจิต สงบกิเลส เป็นความสุขที่ปลอดภัยหาสิ่งใดเทียบไม่ได้เลย สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ถ้าไม่ได้ทักทายก็ขออภัยก้มหน้า อ่านหนังสือให้ฟังนะคะ วันนี้จะอ่านยาวๆ เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> สาวแหม่มอินดี้ เออฮะ <laughs> สมบัติทั้งหลายมีประจำอยู่ในโลกนี้มาแล้วอย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ขาดปัญญาและไร้ความสามารถก็ไม่อาจแสวงหาเพื่อยึดครองสมบัติเหล่านั้นได้ แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านพยายามดำเนินตนเพื่อออกจากสิ่งนี้ ทั้งหมดไปสู่ภาวะแห่ง ความไม่มีอะไรเลย เพราะว่าในทางโลกมีสิ่งที่มี ในทางธรรมมีสิ่งที่ไม่มี ท่านพ้นแล้วจากโทษทั้งสองทาง ความทุกข์จึงครอบครองไม่ได้ แต่สำหรับคนทั่วๆไปเมื่อได้รับความทุกข์จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องดวงไม่ดี ดวงไม่ดี ดวง ดวงไม่ดี จะแก้ดวงกันได้อย่างไรนั้น วิธีแก้ดวงไม่ดีที่ได้ผลแน่นอนที่สุดด้วยวิธีการเหล่านี้ ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน แผ่เมตตาพรหมวิหาร อธิษฐานขอบารมีพระพุทธองค์จงช่วยดลให้ดวงของตนดีขึ้น อัตหิอัตนานาโถ โถหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ สาธุชนผู้มีปัญญา พึงพิจารณาน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อกระทำตนให้เป็นที่พึ่งของตน ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น หรือกระทำตนให้เป็นผู้มีคุณงามความดีพอที่จะพึ่งผู้อื่นได้ หรือสามารถให้ผู้อื่นพึ่งได้ ก็จะประสบความสุขไม่ต้องเดือดร้อน เมื่อสามารถทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนในทางโลกได้ ก็สามารถที่จะทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนในทางธรรมได้ เพื่อความหลุดพ้นจากธรรมเครื่องผูกพันทั้งปวง เมื่อเกิดความไม่สงบจะทำใจอย่างไร การนินทาสรรเสริญ สุขทุกข์เป็นเรื่องที่มาพร้อมๆกัน ให้ดูตัวเราเองว่าวันหนึ่งๆทำอะไรบ้างที่เป็นคุณประโยชน์ ถ้าไม่ดีให้แก้ไข ไม่ให้พอใจในคำชม เสียใจในคำด่า หรือคำตำหนิของผู้อื่น และไม่ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสาระสำคัญ คำให้อภัย คำขอโทษเป็นคำที่มีคุณค่ามากที่สุด สิ่งที่ให้อภัยนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คนที่รู้จักขอโทษเวลาที่ตนทำผิด ก็เป็นคนที่มีคุณค่ามาก เมื่อเกิดความคิดฟุ้งซ่านสับสน การพยายามจะหยุดคิดหยุดนึก แต่ทำไม่สำเร็จเกิดความอึดอัดแน่นใจ สมองมึนงงนั้นแสดงว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว เพราะเมื่อให้หยุดคิดหยุดนึก ก็กลับไปคิดที่จะหยุดคิดอีก เมื่อเป็นเช่นนี้อาการหยุดคิดจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ธรรมดาแสงย่อมสว่าง ธรรมดาเสียงย่อมดัง หน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นเอง หากเราไม่ใส่ใจฟังเสีย ก็หมดเรื่อง จงทำตัวเราไม่ให้เป็นปฏิปักษ์ กับสิ่งแวดล้อมและมันมีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ เพียงแต่ทำความเข้าใจกับมันให้ถ่องแท้ด้วยปัญญาอันลึกซึ้งเท่านั้นเอง ความหงุดหงิดรำคาญใจก็จะไม่เกิดขึ้น โลกกับธรรม สิ่งใดซึ่งสามารถรู้ได้ สิ่งนั้นเป็นของโลก สิ่งใดไม่มีอะไรที่จะรู้ได้ สิ่งนั้นคือธรรม โลกมีของคู่อยู่เป็นนิจ แต่ธรรมเป็นสิ่งเดียวที่รวด การศึกษาธรรมด้วยการอ่านการฟัง สิ่งที่ได้ก็คือความจำได้ แต่การศึกษาธรรมด้วยการลงมือปฏิบัติ สิ่งที่ได้คือภูมิธรรม ความแตกต่างของลัทธิและคำสอนของแต่ละศาสนาจะมีความแตกต่างอยู่ในภพของมนุษย์เท่านั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายตายไปแล้วยังเหลือแต่กฎของกรรมเท่านั้น เป็นสัจธรรม คำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นหนึ่ง ตรัสอย่างใดเป็นไปอย่างนั้น เป็นศาสนาที่ทรงมรรคผล สอนตั้งแต่ชั้นธรรมดาจนถึงขั้นสุดยอด เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสและไม่ทำลายศาสนาใด คนมีกิเลสเหมือนคนหูหนวกตาบอด พุทธศาสนาเป็นศาสนาของผู้มีหูตาสว่าง เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นิพพาน อันเป็นธรรมชาติมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมไม่สูญสิ้น พระ ผู้ทรงมรรคผลนั้นสง่างามไม่มีสิ่งใดเปรียบเทียบได้ในสามโลกนี้ เพราะท่านเหล่านั้นสิ้นกิเลสแล้วดังนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงสอนอะไรให้เชื่อตรงนั้นไปก่อน อย่าไปคาดเดาผลนั่นเป็นเรื่องของกิเลส ซึ่งจะพาให้เราหลงอยู่อย่างนั้น การปฏิบัติธรรมให้มุ่งปฏิบัติเพื่อสำรวม เพื่อละ เพื่อคลายความกำหนัดยินดี ไม่ใช่เพื่อเห็นสวรรค์วิมาน หรือแม้พระนิพพาน เพราะพระนิพพานเป็นของว่าง ไม่มีตัวตนหาที่ตั้งไม่มี หาที่เปรียบไม่ได้ แต่ปฏิบัติจึงจะรู้ได้เอง การไม่พูดก็ไม่มีโทษทางวาจา แต่ว่าการจะหยุดพูดได้นั้นทำไม่ได้ง่ายๆ นอกจากพระอริยบุคคลผู้เข้านิโรธสมาบัติ ขั้นละเอียดดับสัญญาเวทนาได้ นอกนั้นพูดทั้งวันทั้งคืน ยิ่งตั้งใจว่าจะไม่พูด นั่นแหละยิ่งพูดมากกว่าคนอื่น เพียงแต่ไม่ออกเสียงให้คนอื่นได้ยินเท่านั้นเอง หลักธรรมที่แท้จริง คือจิตกำหนดดูจิตให้เข้าใจจิตของตัวเองให้ลึกซึ้ง เมื่อเข้าใจจิตตัวเองได้ลึกซึ้งแล้ว ก็จะได้แล้วซึ่งหลักธรรม งานของบัณฑิตผู้ใดหลงไหลในตำราอาจารย์ ผู้นั้นไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แต่ผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน การบำเพ็ญเพียรทางจิตเป็นงานของบัณฑิต เป็นงานของผู้รู้ เป็นงานของผู้มีปัญญา การบำเพ็ญเพียรทางจิต เป็นการทำจิตให้ตรง เพราะพระพุทธองค์ตรัสถึงสภาวะของจิตว่ามีความดิ้นรน กวัดแกว่งรักษายากห้ามยากใน หน้าที่เอ่อหน้าที่ไหน หน้าที่ในการ ดัดจิตนั้น พระพุทธองค์ให้เปรียบเทียบกับช่างศรซึ่งมีหน้าที่เหลาลูกศรและดัดลูกศรให้ตรง ช่างศรดัดลูกศรแล้วก็วางทิ้งไว้ไม่ได้ยิง ลูกศรใดที่ถูกดัดด้วยวิธีการดัดที่ดี ทั้งแช่น้ำ ทั้งลนไฟ ทั้งดัด ทั้งมัดเอาไว้จนตรงได้ และเหลาให้แหลมได้ แล้วอาบยาพิษไว้นั้น เขามีจุดมุ่งหมายคือความตรงของลูกศรนั้นเป็นจุดมุ่งหมาย ของช่างดัดศร แต่ประโยชน์สูงสุดของการดัดศรนั้นอยู่ที่การยิงสิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากได้มีสองอย่างคือ ยิงให้ตาย ยิงให้มี การยิงให้ตายนั้น เช่น ยิงข้าศึกทำลายข้าศึก นักรบออกรบแล้วเมื่อได้ลูกศรดี คันธนูดี ลูกศรอาบยาพิษแล้วยิงไปถูกข้าศึก ข้าศึกตายถือว่าได้ประโยชน์ นี่เป็นการยิงให้ตาย การยิงให้มีนั้นคือ เมื่ออยากได้สิ่งใด เช่น อยากได้มะม่วงก็ยิงมะม่วงตกลงมาเป็นต้น ส่วนการดัดจิตและรักษาจิตให้ตรงไม่ให้เกิดผลได้นั้นก็คือ การทำสมาธิจิตของใครที่เป็นสมาธิ จิตของผู้นั้นชื่อว่าดัดดีแล้ว การดัดจิตให้เอาสติเป็นตัวดัด เครื่องดัดก็คืออารมณ์ของกรรมฐานทั้งหลายเช่นกสิณสิบเป็นต้นหรือนำเอาสิ่งดีๆมาน้อมระลึกถึงเช่น นึกถึงการบริจาค นึกถึงเทวดา นึกถึงคุณความดีทั้งหลาย คุณของพระรัตนตรัย หรือการกำหนดลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาต่างๆ เช่น พุทโธ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ เครื่องดัดจิตเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ของดัดจิตให้ตรง ผลประโยชน์ที่ได้ก็เช่นเดียวกับนายช่างดัด ศร คือ ใช้ขับไล่ศัตรูเช่นกัน ศัตรูที่อยู่ในจิตใจของเรานะคะ สิ่งที่ทำให้จิตไม่ตรงหรือเป็นศัตรูแห่งความตรงของจิต เช่น ความพอใจไม่พอใจ อิจฉาพยาบาทเบียดเบียน ความสงสัย ความง่วงเหงาหาวนอน ความฟุ้งซ่านอารมณ์เหล่านี้ทำให้จิตไม่ตรง ให้ดิ้นรนกวัดแกว่งอยู่เสมอ เมื่อดัดจิตให้ตรงได้นั้นแหละเป็นผลเนื่องจากการขับไล่อารมณ์เหล่านั้นไป แต่คนที่จะทำได้ดังกล่าวมานี้ก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆ หน้าหรือหลัง ไลฟ์หน้าจะมาอ่านให้ฟังนะคะ จบหนึ่งตอนนะคะ และจะมาไล่อ่านให้ฟังอีก วันนี้ พักผ่อน หลับเป็นสุข นอนให้เต็มอิ่ม และตื่นมาใช้ชีวิตสู้ชีวิตประจำวันกันต่อไปนะคะ มีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังในห้องของชลิดามาค่ะ ถ้าใครถูกจริตในการอ่านหนังสือหรือชอบฟัง อนอนฟังแล้วก็ ก็ติดตามแล้วก็ เป็นแรงสนับสนุน support ซึ่งกันและกันนะคะ ไปแล้วค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ